กาญจนบุรี ผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกาญจน์ เผยวันหยุดยาวปีใหม่ เงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ชี้เปิดทดลองใช้มอเตอร์เวย์ฟรี เป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจ นำนักท่องเที่ยวทะลักจังหวัดกาญจน์ วันนี้ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวสรียา บุญมาก ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีเปิดเผยว่า วันหยุดยาวช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สถานการณ์การท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นไปอย่างคึกคัก ที่พักในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี รวมทั้งชุมชนบ้านอีต่อง ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ ถูกจองเอาไว้ล่วงหน้านานนับเดือน จนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนในตัวอำเภอเมืองกาญจนบุรี ทางอบจ.กาญจนบุรี ได้จัดงานเคาท์ดาวน์ยาว สี่ วัน กอปร.กับกรมทางหลวง ได้เปิดทดลองใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และด่านกาญจนบุรี ด้วยการให้ทดลองวิ่งฟรีเฉพาะรถสี่ล้อ ระยะทางรวม ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งช่วยลดระยะเวลาการเดินทางจากจังหวัดนครปฐมมาจังหวัดกาญจนบุรี เพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น จึงเป็นแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยว เดินทางกระจายไปตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆทั้ง สิบสาม ของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรียังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย ล่าสุดเป็นจังหวัดที่ติดถึง สอง อันดับการค้นหายอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ Google Trend ในหมวดสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย จึงเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเยือนมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยมาโดยตลอด จากการติดตามสถานการณ์การท่องเที่ยวในพื้นที่ พบว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา จังหวัดกาญจนบุรี มีหลายปัจจัยบวกที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ด้วยระยะทางที่ใกล้กรุงเทพ ทำให้รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคลเดินทางได้สะดวก นอกจากนี้ สภาพอากาศในช่วงปีใหม่เป็นใจให้กับนักท่องเที่ยว เพราะอุณหภูมิช่วงกลางคืนถึงเช้าเย็นสบายอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด องศาเท่านั้น อีกทั้งจังหวัดกาญจนบุรียังมีแหล่งท่องเที่ยวทั้งธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม มีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย คาเฟ่สวยๆมากมาย จึงทำให้รองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่ม ที่สำคัญยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวขึ้นในหลายๆพื้นที่ ทั้งงานกาญจนบุรี Countdown Festival สองพันยี่สิบสี่ and ยี่สิบสี่ Hours สุขไม่รู้จบ ที่จัดโดยอบจ.กาญจนบุรี ที่บริเวณลานข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในงานมีการออกร้านค้าอาหารอร่อย และมีการแสดงฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินดังทั้ง สี่ คืน กิจกรรมดูดวงจากโหราศาสตร์ชื่อดัง ถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาส สูง แปด เมตร อุโมงค์ไฟประดับความยาว แปดสิบ เมตร และการแสดงพลุ ดอกไม้ไฟในคืนข้ามปี งานบุฟเฟ่ต์ลำไยและสวนดอกไม้ ที่สวนเมเปิล ซึ่งดอกไม้กำลังบานเต็มแปลงสวยมาก ขณะเดียวกัน มีการจัดงานเทศกาลอาหารสตรีทฟู้ดเกาหลี ขึ้นที่วอแดซอง และงาน Light of Nature Color of กาญจนบุรี ครั้งที่ สอง ที่ชานเนเจอร์คาเฟ่ มีการแสดงโชว์และมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย เหมือนยกญี่ปุ่นมาไว้ที่กาญจนบุรี รวมทั้งกิจกรรม ถนนนั่งยองทองผาภูมิ ซึ่งจัดขึ้นโดยเทศบาลตำบลทองผาภูมิ ที่บริเวณซอยธรรมะ ตลาดทองผาภูมิ ไปจนถึงตลาดริมแควเมืองท่าขนุน และงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วังกะเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสี่ บริเวณตลาดสดเทศบาลตำบลวังกะ อำเภอสังขละบุรี รวมถึงกิจกรรมเคาท์ดาวน์ตามโรงแรมรีสอร์ทต่างๆ อีกเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกาญจนบุรี ยังได้ร่วมกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่ จัดดีลเที่ยวสุดคุ้มส่งท้ายปี ดีลเดียวเที่ยวสามสไตล์ โดยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวสัมผัสความสวยงามของสามสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตในช่วงฤดูหนาว ทั้งที่เมืองมาริกา รศหนึ่งสองสี่ เที่ยวแบบย้อนยุคเมืองสยาม สมัยรัชกาลที่ ห้า ที่สวนเมเปิล ถ่ายรูปกับแปลงดอกไม้แสนสวย และบุฟเฟ่ต์ลำไยแบบจัดเต็ม และวอแดซอง เกาะเชจูแห่งกาญจนบุรี โดยมีนักท่องเที่ยวซื้อแพ็กเกจเดียว ได้บัตรเข้าชมครบ สาม สถานที่ ทั้งหมดนี้จึงไม่น่าแปลกใจว่าในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา จึงมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจำนวนมาก คาดการณ์ว่ามีเงินหมุนเวียนด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ทั้งจังหวัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียว ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน